นี่หรือสาวเลข 4 เปิดภาพล่าสุดแอฟทักษอร ย้อนวัยใส่ชุดนักศึกษา หวนกลับมาใส่ชุดนักศึกษาอีกครั้ง เพราะเมื่อล่าสุดแอฟทักษอรได้เป็นแขกรับเชิญในรายการ ยังไงไหนเล่า EP 74 หลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไป งานนี้ทำโซเชียลแตก เพราะเป็นการ comeback ใส่ชุดนักศึกษาในรอบ 20 ปี แถมแอฟยังมีดีกรีเป็นถึงดาวจุฬาคอมเมนต์แม่แอฟคือที่สุด ทั้งคำพูดการกระทำเลิศทุกอย่าง พี่แอฟออร่าสุดๆ ความกิริยาเรียบร้อยเรียบร้อยนี้ แบบเสื้อนิสิตเรียบกิฟจีบหรือปลายเสื้อไม่ขยับเลย เสื้อไม่ยับ แม้แต่นิดเดียว งือหลงรักมากค่ะ คุณคือผู้หญิงที่ดี ทรงคุณค่ามากทั้งกิริยาคำพูด รูปร่างหน้าตา นิสัยใจคอ การวางตัวและทุกๆอย่าง พี่แอฟสวยมาก สวยทั้งหน้าตากิริยาการพูด การกระพริบตา